สวัสดีครับมาดูผลของหุ้นจีนนะครับ หุ้นจีนวันที่ 24 พฤหัสนะครับ 2 ตัวบนนะครับก่อนอื่นต้องแจ้งกันว่าใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไป วันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ลงให้ทั้ง 5 ชุดนะครับ ส่วนวันที่เหลือท่านที่จะตามทั้งปีก็ปีละ 600 บาทนะครับ ตามอัดได้ทั้งปีในไลน์กลุ่มนะครับ เลขของวันพฤหัสคือเลข 66 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือเอา 66 บวก 24 ได้ 90 นะครับ 66 ลบ 24 ได้ 42 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 42 43 ไล่ไปถึง 65 66 67 68 ไล่จนไปถึง 88 89 90 นะครับ ครบคือ 4 49 ตัวนะครับ มองเห็นนะครับ 66 นะครับ อันนี้เป็นช่วงที่ถูกอยู่นะครับ 66 นะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งบ้างตัว 2 ตัวหรือจะมากกว่าก็ตามแต่สะดวกนะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ก็จีนบ่ายนะครับ2บนปิด 80 นะครับ ก็มาถูกรอบบ่ายนะครับ ก็คือถ้าเช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกบรรทบมาที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ